จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ พี่น้องคงจะได้ใช้น้ำนี้ในการอุปโภคบริโภค หรือแม้กระทั่งการทำการเกษตรนะครับ ซึ่งจะด้วยนะครับ เป็นความห่วงใย เป็นความใส่ใจของรัฐบาล เป็นความใส่ใจของ ทุกๆคนนะครับ ที่มีส่วนรับผิดชอบโดยเฉพาะของจัง
แล้วระยะเวลาในการติดตั้งเนี่ยใช้เวลากี่วัน
ประมาณสองวัน
สองวัน
ครับสองวัน
กิโล
ครับ
กิโลกว่า
ครับใช่สองวันต้องโรยสาย
เสาเส สาเส
ระยะทางประมาณ
หนึ่งพันห้าร้อยเมตร
น้ำตรงนี้จะ เดินทาง หนึ่งพันห้าร้อย
สองสี่นะครับ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดจังหวัดสกลนคร สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชาคริตจุมจันทร์นายอำเภอดอนตาล ในนามของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอดอนตาลและพี่น้องประชาชนชาวตำบลป่าไร่ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะที่ให้ความกรุณาให้ความเมตตาได้อนุมัติในหลักการอนุมัติเงินโครงการ ป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งงบ
กับผมนายวรญาณ บุญราชนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ และก่อนอื่นก็ต้อง
การติดตั้งเนี่ยใช้เวลากี่วัน
ประมาณสองวัน
สองวัน
ครับสองวัน
กิโล
ครับ
กิโลกว่า
ครับใช่สองวันต้องโรยสายดีที่ได้พี่น้องประชาชนจิตอาสามาช่วยครับยนต์สองพันห้าร้อยแรงมา
อ่างห้วยทรายครับ
จากห้วยทรายไปที่
อ่างเก็บน้ำของหลังอบต ห้วยเสาเส สาเส
ระยะทางประมาณ
หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับ
หนึ่งพันห้าร้อย เมตร น้ำตรงนี้จะ เดินทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
ครับ
หนึ่งกิโลครึ่ง
แปดวัน
จากจุดนี้ไป แล้วก็จะไปเติมน้ำแหล่งนั้น แล้วก็กระจายน้ำให้กับพี่น้องประชาชน
ครับเข้าสู่ระบบประปาหมู่บ้าน
ประมาณ สี่ร้อย หลังคาเรือน
ครับผมใช่
ประชากรก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
ครับ
จำนวนสองหมู่บ้านนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นั่นน่ะ